จะกด 20 แต้มในรุ่นนี้ครับ 1 2 3 4 5 ตรวจสภาพกันด้วย พร้อมแล้วไปกันแล้วเปิดโอ้โหนอกมากันแล้วธนาวุฒิอินทิศตั้งแต่เปิดเกียร์ข้างไปกับบอลพลธรพิเที่ยงด้วยโอ้โหแล้วก็ยังมีบิ๊กน้องชัยด้วยยังไงบิ๊กน้องชัยไปแน่นอนโอ้โหโยนกันนะจ๊ะ ไปแล้วพีเคไรแตกแดงลังสิตบอมลังสิตพีเคไรแตกไปกันก่อนยังไงจะหนีออกไม่ออกครับแม่ทำได้ดีครับบิ๊กน้องชัยครับ
โอ้โหวันนี้รีบเปิดตัวได้ดีครับจากพีเคอาจารย์ไปขึ้นนำแล้วที่สองเป็นพัฒนาพิมพ์เที่ยง
ใช่เลยโอ้โหแล้วไหนล่ะอ้ำชนะวุฒิอินทิศเมื่อกี้ดูหัวขึ้นไปหายไปไหนอ้ำชนะวุฒิอินทิศ
ตามเข้ามาครับ โอ้โหเอาแล้วเกมจะเปลี่ยนก็แบบนี้แล้วที่สามมาเหมือนจะเป็น
อันดับที่ 3
คันเน่ จะลอกแก้วจากพีเคอินเตอร์
กระลอกแก้ว ที่4 นวพลเอกคน
โอ้โห โอ้โหและที่ห้าเป็นรัฐบาล
ใช่จักรพลเป็นโดโดลำไปที่6ลุงวีทุเรียนเชื่อมโอ้โหธนาวุฒิอินทิพย์เหนื่อยแล้วตุลาศักดิ์นัดแม่เปิดไปติดอยู่ที่10
เหนื่อยแล้ว
กว่า
เอาแล้วอย่างนี้เกมสนุกเลยครับ
สี่รอบสนามครับผู้ชมครับคุณตุ๊ตู่ครับ
อย่างนี้เกมสนุกเลยครับถ้าอ้ำอยู่ข้างหลังเพราะอ้ำคะแนนนำอยู่นะครับต้องไปดูนะครับว่าอ้ำจากตูลาจากจะไล่ขึ้นไปเกมได้หรือเปล่า
โอ้โหจัดกันไปครับมาแล้วบิ๊กเอวอนบิ๊กเอวอนบิ๊กหนองไทรมาแล้วบอมลังสิตครับแดงลังสิตขึ้นไปตามไปด้วยช่างไก่หนองแหวนแต่ว่าพลเอกโน้ตนี่ใช้รถของช่างแดงบ้านดงเอาลงว่า
เอาละครับเอาละครับตอนนี้นะผมเอกต้นกำลังโดนแล้วคุณต่างไล่ขึ้นไปแล้วจะพคุณต่างไล่ไปเข้าไปเอาละครับขึ้นมาแทนแล้วกลับขึ้นไปไล่คะแนนรัฐพลขึ้นไปไล่คะแนนคะแนนขึ้นไปไล่พัฒนา
โอ้โหแล้วก็ จักรพลเทเลอร์เขาบอกว่าชีวิตบนเส้นได้เนี่ยนะรอบ qualify มานี่คันสุดท้ายเลยนะบอกเป็นพระท่าเสพีล้มลงไปแต่ตอนนี้บิ๊กหนองไทรบอกอยู่ไม่ได้แล้วบอมลังสิตอยู่ไม่ได้เพราะไก่จ๋าไก่หนองแหวนมาแล้วแรงเหลือเกินไก่จ๋าแรงเหลือเกิน
เอาละครับพัฒนาพิมพ์เที่ยงไล่เข้าไปครับมีโอกาสครับพัฒนาตอนนี้มาเปิดสวยครับประเทศเราไล่ตามเข้าไปประเทศไล่เข้ามาไล่เข้ามาข้างหลังแล้วก็พลแล้วตะบงคุณบางไล่ตอบเอาแล้วครับจะเข้าในแล้วตะบงจะเข้าในยังไม่ได้ครับยังไม่ได้ไล่ตอบเข้าไปแล้วข้างหลังยังมีพระบงเอกตามเข้ามาด้วย
โอ้โหแล้วในรุ่นนี้คุณตุ๊ตู่1 2 3 4 5นี่พร้อมที่จะพลิกเกมได้ตลอดแล้วครับติดกันหมดเลยครับเอาแล้วยังไงเรียบร้อยมิกหนองไทรมีปัญหาแล้วหนองไทรยังไงครับโดนขึ้นเป็น4ครับหนองไทรครับ
เอาละครับ
4-2เรียบร้อย
ตอนนี้พัฒนาพิมพ์เที่ยงเปิดขึ้นนำแล้วตามด้วยพระพงศ์คุณต่างที่สามเป็นนพงศ์เอกต้นแล้วก็ที่สี่เป็นนพงศ์เอกต้นนะครับที่สามตอนนี้เป็น นวพลหรือเปล่าน่าจะเป็นนวพลนะครับ
อันดับที่ 3นวพลเอกนนท์ครับบ้านดงครับ1 2 3โอ้โห แล้วก็คะแนนรอบ
ธเนศ
ส
ศาสตร์นะครับรถปัญหาไปจากทีเค
จอด
อินเตอร์นะครับสุพรรณบุรี
รวมไปถึงทีเคไหลแต่งมิกหนองไทรด้วยจอดเสียอยู่เนี่ยหมดเลย
เอาละครับจะต้องแก้เกมยังไงครับไปดูในสนามกันต่อครับพันธทองได้นำอยู่เอาละครับรัตพงษ์ไหลเข้ามารัตพงษ์ไหลเข้ามาแล้วพลเอกก็หาจังหวะอยู่เอาละครับไล่ต่อเข้าไปได้ในแล้วพงเข้าในแล้วพงเข้าในแล้วเปิดเกมขึ้นมารัตพงษ์ขึ้นมาครับเอาละส่งพันธทองลงไปข้างหลังข้างหลังยังมีเบียดเข้ามาอีกครับ
แล้วก็พลเอกอ้นตัวจี๊ดเลยตัวจี๊ดเลยแต่ก็ตอนนี้ไอ้นัทนนท์จอดที่ทันนี่อีกแล้วโอ้โหจอดบอลอ้ำครับสุรันสั่งนั้นไม่เปิดตอนนี้ทำได้ดีขึ้นมาเป็นอันดับที่ 4ที่ 5พิเชษอายุยืนที่
รัตพงษ์เอก เอาแล้ว
6วุฒิชัยวิรัตพันธ์ที่ 7สรวิทย์บอกกล่อมครับนี่ไหลเรียงกันไปครับผู้ชมครับ
เอาเลยครับต้องไปดูนะผมเอกไล่รัตพงษ์คุณบางแล้วไล่เขาด้วยเอาเลยครับรัตพงษ์คุณบางจะอยู่หรือเปล่าตอนนี้นะผมเอกมาแรงเหลือเกินแล้วผมเอกไล่เข้าไปไล่หาจังหวะอยู่หาจังหวะอยู่ไล่ต่อเข้าไปแล้วต่อล้อแล้วต่อล้อไล่เข้าไปแล้วต่อล้อไล่เข้าไปเอาเลยครับรัตพงษ์ยังเป็นอยู่แต่ผู้ช่วยโดโด้นะครับโดโด้ระยองจากบังเทเลอร์
ตอนนี้เป็นสอทอแล้วลาออกจากผู้ช่วยเป็นสอทอแล้วสอทอโดโดตอนนี้ได้นำครับผ่านรอบ qualify มาเพราะว่าไปล้มรอบแรกครับในรอบ qualify ครับแต่รถไม่เสียหายอะไรครับมาถึงรอบชิงนะตอนนี้คุณตุ๊ตู่เขาขึ้นไปอยู่ที่ 1 แล้ว
เอาละครับจังหวะนี้มีโอกาสอีกครั้งครับสำหรับนายพลเอกต้นและพลเอกต้นมีโอกาสครั้งที่3พลทโดนยืดออกไปครับพลทโดนยืดออกไปเอาละครับไปดูครับรัฐพลคุณบางรัฐพลคุณบางรอบนี้จะเจอพลเอกพลไล่ยาวเข้ามาไล่ยาวเข้ามาหาจังหวะอยู่หาจังหวะแตะเข้าไปแตะไปที่ล้อหลังอยู่หาจังหวะอยู่แตะเข้าไปยังไม่ได้ครับยังไม่ได้เอาละครับไหลเข้าไปไหลเข้าไปจังหวะนี้รัฐพลทำดีครับรัฐพลทำดีรัฐพลไล่ดีเปิดฟ้าเปิดฟ้าเปิดฟ้าแล้วปิดลายอยู่ปิดลายอยู่รัฐพลไล่เข้าไป
และตอนนี้มาถึงรอบสุดท้ายน้องสุดท้ายแล้วด้วยจักรพลเทเลอร์สอทอโดโดเข้าเส้นชัย เรียบร้อยนะครับ3-3ทำได้ดีครับ โอ้โห ตามด้วย 7-1 นะว่าผลเอกอ้นเข้าไปเรียบร้อย 8-3เข้าไปที่ 4